สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ถ่ายบายเขมราชนะครับ ครับ มื้อนี้ครับสิมาพามาใส่บ่วงหนูครับผม นี่ครับ บ่วงหนูเจ็ดแปดหลังครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งกันนำกันครับผม เลาะบ่เห็นหนูครับพี่น้อง โอ้ อึดหลายครับผม ครับ หน้าที่ผมเกี่ยว ครับ ผมเกี่ยวมา นี่ครับ ขึ้นมา ครับ บ่วง บ่ได้ใส่จักอันเลย ครับ แต่ผมมาเห็นตัวนี้ครับผม แล้วพี่น้องจะเคยเห็นของผมบ่ นี่ครับ นี่ แมงคามครับผม ทางบ้านผมเนี่ยเขาเอิ้นแมงคามครับ แต่เอาไปขั่วป่นครับผม นี่ ครับ ตัวแมงคาม เจอครับตัวหนึ่ง เบิ่งตัวผู้ครับผม มีไม้ต่อยปะนี่ นี่ครับ ตัวผู้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ผม ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวคู่หนึ่ง นี่ครับ ลองสั่นมีครับผมว่าสิได้บ่ บ่มีครับผม เดี๋ยวไปรอหาอีกต้นหนึ่งครับ ต้นขากันครับ มันสิมีบ่ บ่เห็นครับพี่น้อง หลีดีกันเด้อครับ แมงคามครับ หรือว่าแมงด้วงเนาะ บ่มีครับ นี่ครับ เบิ่งตะเว็นใกล้สิตกยามมื้อแลงครับ ภาพงามๆ นี่ครับ ทุ่งนาที่กำลังเกี่ยวแล้วมื้อวานมื้อก่อนครับ ข้าวผมเก็บแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ